ที่ไหน กันเล่า
โถคลำครวญคงปวดมากกันที
ก็คงน่าไม่เท่า เจ็บท้อง
โอ้
ตาแม่ก็หลับ ปากแม่ก็ร้อง
โอ้โหดูนั่น
เมื่อมันเจ็บท้อง ที่
เป็นไงพี่วิชัย
โอ้
ไม่สงสารบ้างไงวะนะ
ย โอ้โหร้องครวญครางเหลือเกินนะ
อุ้ยดูทีน่าสงสาร สงสัยจะปวดมากเนี่ย
แม่เจ็บท้อง เหลือจะทน ให้แฟนกระวนกระวาย ว่าแม่จะ ไปอยู่ที่ไหน
คงไม่ต้องเรียกหรอกพี่วิชัย
ช่วยไปตามหมอให้ที
คนคนนี้คงไม่รักเมียเท่าไหร่
ร้องเรียกผัวจ้า ผัวจ้า
มันเป็นยังไงวะนะ
ทำไม ไม่มาหนุนหลัง
ไอ้ความที่ตกใจไม่รู้จะทำยังไงแล้วพี่เนี่ย
เรี่ยวแร งก็ลง หมดกำลัง สุดจะประทาง เหลือที่
โอ้ยน่าสงสาร
ถ้าหากพี่ไม่ ไปตามหมอ
ทำไมเรา
ถ้าหากพี่ไม่ ไปตามหมอ
สงสัยจะแย่แน่
คราวหน้า ก็พบ กันที
โอ้ย เอาถึงขนาดนั้นเชียว
ไม่เอาแล้ว คนเดียวพอแล้ว ไม่ไหว
โอ้ย